ชวนภรรยามาทำสปาหน้าด้วยกันนะครับ เนื่องจากว่าวันที่ 1 ที่ผ่านมาในการทำสปาหน้าของผมคนเดียวเนี่ยครึ่งหน้านะ ก็เห็นถึงความแตกต่างที่ชัดเจนเลย ว่าฝั่งที่ไม่ได้ทำสปาเนี่ยรู้สึกว่าหน้ามันยังหยาบกร้านอยู่ แม้ว่าเคยใช้โฟมของ atomy แล้วก็ตาม และก็เคยประทับใจอะไรก็ตาม แต่พอทำสปาครึ่งหน้าในวันแรก เห็นถึงความแตกต่างที่ชัดเจน โอ้โห ฝั่งที่ทำสปานะ ผิวเรียบเนียนขึ้น หน้ามันน้อยลง เราก็เลยชวนภรรยามาลองทำดู ปรากฏว่าภรรยาก็ให้เขาทำทั้งหน้า เขาไม่กล้าทำครึ่งหน้าแบบเรา ก็ไม่เป็นไร เขาจะได้สวยอย่างสมบูรณ์ ผมก็ทำครึ่งหน้าไปนะครับ ก็ดูซิว่าเธอเนี่ยจะชอบหรือไม่ชอบ หลังจากที่เธอทำสปาหน้าครั้งนี้แล้วเนี่ย ปรากฏว่าเธอชอบ รู้สึกว่าหน้าใสหน้าเด็กหน้าเนียนขึ้นนะ ใครไม่เคยดูแลหน้าตาเนี่ย ก็หันกลับมาดูแลกันเองบ้างนะ ทำยังไงเนี่ยก็สามารถมาปรึกษากันได้ส่วนตัวเลยนะ ไม่ยากไม่ยาก ผลิตภัณฑ์เขาดี นี่ขนาดผมเนี่ยล้างหน้ายิ่งกว่าซักผ้าอีกนะ ต้องเรียนรู้ในการที่จะเบามือมากกว่านี้ซะหน่อยนะครับ เดี๋ยวในวันที่ 3 เป็นยังไง เดี๋ยวจะมาล้างหน้าให้ดูอีก ว่าครึ่งหน้าเนี่ยมีความแตกต่างไหม นี่ขนาดแค่วันแรกผ่านไป ยังสัมผัสได้ถึงนิ้วมือว่าเฮ้ยมันเรียบเนียนขึ้น อันนี้ก็วันที่ 2 ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาพยายามที่จะล้างหน้าแบบนี้ให้ได้ทุกวัน ถ่ายมาให้ดูทุกวันเป็น challenge กันเลยนะว่าหน้าตาจะเบี้ยวขนาดไหน ฝั่งที่ดูแลกับฝั่งไม่ดูแลมันแตกต่างกันยังไง คอยติดตามชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือคอนเทนต์นี้ ฝากกดใจ กดไลค์ เป็นกำลังใจ กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม